เอาละครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ครับผมมีเรื่องจะบอกครับ วันนี้ครับจะเชิญชวนทุกคนครับไปงาน Caster Day นั่นเองครับผม Kids Day Caster Day Kids Day เป็นงานวันเด็กครับผมจัดวันที่ 14 นะครับผมมกราคมชั้น 6 UNION MALL อย่าลืมมาเจอกันนะครับผมมีอะไรมากมายเลย เขาบอกว่าตั้งแต่เวลา 11 โมงยัน 6 โมงนะครับ 6 โมงเย็นนะ ไม่ได้ 6 โมงเช้าข้ามอีกวันหนึ่งนะ โอเค งานนี้ไม่ธรรมดา งานนี้ไม่มีรถถังครับ ไม่มีเก้าอี้นายก ไม่มีเครื่องบินครับ แต่มีแคสเตอร์ที่จะมาสอนวิชาแห่งความสนุกนะครับ ให้เพื่อนๆน้องๆ ได้เต็มอิ่มกันนั่นเองนะครับ อย่าลืมมานะฮะ แล้วก็พร้อมกับพบกิจกรรมตักไข่ได้การ์ดนี้นะครับ มีการ์ดให้สะสม 17 ลายเลย โอ้ใครนี่สะสมนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับผมพี่เป้ก็มีนะ จะเป็นรูปคู่กันเด่นที่สุดแล้วล่ะ ยืน 2 คนในการ์ดเดียวนะครับ มาลุ้นตักไข่กันเยอะๆด้วยนะครับผม และยังมีกิจกรรม lucky draw อีกด้วยนะครับผมมีเยอะแยะเลย ของแจกรางวัลมากมายนะครับ เพียงมาสแตมป์บัตรนะครับ ที่บูธทูบุ๊กนะครับ และไปสแตมป์บัตรบูธต่างๆ ให้ครบ 5 ดวง ก็จะสามารถรับสิทธิ์ที่จะลุ้นรับของรางวัลแบบ นุบโว Red Dragon นู่นนี่นั่นได้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าไปอย่าลืมนะฮะไปสแตมป์บัตรด้วย เข้าใจปะเดี๋ยวผมไปด้วย ผมต้องได้แล้วสักอย่างหนึ่งในนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ และก็ยังมีนะครับผมแฟ้มหรือว่าสมุดนะครับลายทุกคนต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ยกเว้นของผมไม่มีสักที <laughs> อีกไม่นานอีกไม่นานนะครับ รอดูนะครับ อยากได้เหมือนกันอยากมีลายสมุดของตัวเองเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับผม วันที่ 4 มกรานะครับ จัดที่ UNION MALL ชั้น 6 อย่าลืมมาเจอกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ